เลขตัวสุดท้ายของบัตรประชาชนบอกความเป็นตัวตนของคุณได้อย่างไร เราจะมาเริ่มกันที่คนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลขศูนย์ เลขนี้เป็นเลขที่อาจจะไม่ค่อยดูดีนัก แต่ก็เป็นเลขแห่งการเสียสละ ชีวิตมักจะผ่านประสบการณ์ที่มีความล่อแหลมหรืออันตรายมาบ้าง แต่ก็จะพ้นภัยเพราะบุญเก่าที่สะสมมา จึงเป็นสิ่งที่เตือนว่าชีวิตนี้อาจจะต้องเสียสละเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ แต่นิสัยลึกๆของคนที่มีบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลขศูนย์อาจจะเป็นคนที่รักสันโดษชอบเก็บตัว เก็บความคิด มีความเป็นตัวของตัวเองสูง แต่ในเวลาเข้าสังคมอาจจะไม่ค่อยโดดเด่นเป็นที่ต้องการของคนรอบข้าง ในทางกลับกันบางคนก็จะเป็นคนที่มีแนวความคิดก้าวล้ำนำสมัย มีไอเดียแหวกแนวอยู่เสมอ คนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง สำหรับคนที่มีบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง เลขนี้แสดงถึงความเด็ดเดี่ยว กล้าทำ กล้าแสดงออก เป็นผู้นำในหน้าที่การงาน อยู่ในจำพวกแนวหน้าอยู่เสมอ และในบางครั้ง ก็ถูกคนอื่นมาขอความช่วยเหลือทั้งทรัพย์สินและเงินทอง เป็นคนที่ให้คำปรึกษาอยู่ตลอดเวลา จนทำให้ไม่เป็นตัวของตัวเองเท่าที่ควร แต่ในบางครั้งหากไม่พอใจใครแล้ว เขาก็จะไม่สนใจเลย เป็นคนที่หยิ่งในศักดิ์ศรี หากจำเป็นจริงๆ อาจจะยอมได้เพียงแค่กายเท่านั้น จะมีนิสัยที่เป็นคนละเอียดอ่อนในเรื่องของความรัก มีเท่าไหร่ก็ยอมเพื่อความรักหมด หากในอนาคตเป็นนักธุรกิจ ก็จะประสบความสำเร็จและสามารถทำงานได้ดีในทุกแขนง คนที่มีเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลขสอง สำหรับคนที่ มีบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลขสอง เลขนี้คุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีอารมณ์อ่อนไหว เปลี่ยนแปลงง่าย คุณมักจะใช้อารมณ์มากกว่าใช้เหตุผลในการทำสิ่งต่างๆ จึงทำให้ในบางครั้ง คนที่มีเลขบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลขสอง ขาดความเด็ดขาดในการตัดสินใจ อีกทั้งเลขสองก็ยังแสดงถึงการที่เป็นที่รักของมิตรสหาย เป็นคนที่มีปัญญาดี มีไหวพริบที่จะเรียนรู้สิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็ว หากต้องการที่จะมีกิจการเป็นของตนเอง คนที่มีเลขสองเป็นเลขสุดท้ายของเลขบัตรประชาชน ก็ควรจะทำร่วมกับผู้อื่น โดยเฉพาะกับคู่ครองของตนเอง ก็จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก นอกจากนี้ผู้ที่ได้ผลลัพธ์เป็นเลขสอง ก็ยังคงเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดต่อเพศตรงข้ามเป็นอย่างมาก สำหรับคนที่มีเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขสาม คนที่มีเลขสามเป็นเลขท้ายบัตรประชาชน เลขนี้คุณจะเป็นคนที่ขยัน รักอิสระ เป็นคนที่มีไหวพริบ เป็นคนฉลาด ดังนั้นคนที่มีเลขสามเป็นเลขลงท้ายของบัตรประชาชน จึงควรจะใช้ความเด่นด้านความฉลาดให้ถูกที่ถูกทาง และถูกเวลา เพราะบางครั้งคุณก็อยากจะทดสอบความจริงใจของผู้อื่น แต่กลับทำให้ตนเองต้องเสียโอกาส หรือเสียผลประโยชน์ ซึ่งจะถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง คนที่มีบัตรประชาชนที่ลงท้ายด้วยเลขสี่ เลขนี้แสดงให้เห็นว่าคุณจะมีคนคอยที่เป็นห่วงและเป็นที่รักของผู้ใหญ่ แต่มักจะต้องมีเรื่องเข้ามาจนทำให้คุณรู้สึกว่าเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างเป็นบางครั้ง เพราะเลขนี้เป็นเลขแห่งจักรพรรดิหรือแม่ทัพ ที่จะต้องคอยดูและปกป้องประชาชนหรือลูกน้องหรือบริวาร ให้อยู่อย่างสงบ เลขสี่เป็นเลขแห่งความสำเร็จ ความยิ่งใหญ่ ความก้าวหน้า ความท้าทาย หากจะให้มีความเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว คุณจะต้องกล้าแสดงออก กล้าตัดสินใจ และมักจะเป็นคนที่อาจจะต้องโดนนินทาว่าร้าย แต่ถ้าคุณไม่สนใจชีวิตของคุณก็จะมีแต่ความสุขทั้งภายนอกและภายใน สำหรับคนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนด้วยเลขห้า หากใครมีเลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลขห้า เลขนี้จะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบ หนักแน่น เป็นผู้ใหญ่ คุณจะเป็นคนที่สามารถเป็นที่พึ่งพาอาศัยของคนอื่นได้ แต่ด้วยตัวคุณเป็นคนที่ยึดติดในหลักการและกฎเกณฑ์ จนคนรอบตัวอาจจะไม่ชอบ หรือถูกนินทาเป็นประจำว่าคุณเป็นคนขี้บ่น จุกจิก ซึ่งในความเป็นจริงแล้วคุณก็แค่ต้องการความเป็นระเบียบเรียบร้อยเท่านั้นเอง ซึ่งนับเป็นข้อเสียที่ทำให้คุณอยู่กับคนหมู่มากได้ยาก ทางที่ดีคุณควรจะต้องรู้จักผ่อนปลนหนักเบาในจุดนี้ลง ก็จะทำให้คุณเข้าสังคมกับคนหมู่มากได้ดียิ่งขึ้น สำหรับคนที่มีเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขหก ใครที่มีเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขหก เลขนี้คุณจะเป็นคนที่มีผู้คนรักใคร่เอ็นดู ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยาก หากเป็นคนที่บำเพ็ญภาวนาหรือทำบุญกุศลอยู่บ่อยๆ และมีจิตศรัทธา คุณก็อาจจะเป็นคนที่มีสัมผัสที่หก นอกจากนี้เลขหกยังแสดงถึงการที่คุณเป็นคนที่มีระเบียบแบบแผนของตนเอง เป็นคนที่รักความสะอาด เป็นคนจิตใจดี ชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ แต่ในบางครั้งคุณก็อาจจะเป็นคนที่จู้จี้จุกจิกอยู่บ้าง สำหรับในเรื่องของความรัก ความรักของคุณไม่ค่อยจะมีอุปสรรคมากมายนัก จึงไม่ค่อยจะได้มีสถานะโสดนานสักเท่าไหร่ และมักจะเลือกคนที่ดีที่สุดให้กับตนเองอยู่เสมอ สำหรับคนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนด้วยเลขเจ็ด คนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนด้วยเลขเจ็ด เลขนี้เป็นหมายเลขที่คุณจะต้องเดินทางเพื่อทำการค้า หรืออาจจะเป็นไกด์ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเจรจาอยู่ตลอดเวลา จึงจะทำให้ประสบความสำเร็จ แต่คุณจะต้องระวังมีปัญหาเรื่องรักๆใคร่ๆในครอบครัว หรือเรื่องมือที่สามที่จะเกิดขึ้นในชีวิตคู่ ก็อาจจะเป็นไปได้ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณ คุณไม่จำเป็นต้องวิตกให้มากนัก เพราะทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปได้ด้วยดี การเงินของคุณถึงจะไม่ค่อยคล่องตัวมากมายสักเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะคนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนด้วยเลขเจ็ด เป็นเลขที่จะส่งลาภผลอยู่เป็นระยะระยะ หากใครได้มีหมายเลขเจ็ด ซึ่งเป็นเลขสุดท้ายของบัตรประชาชน และยอมเหนื่อยหน่อยในระยะเริ่มต้น อีกไม่นานธุรกิจการงานของคุณก็จะประสบความสำเร็จ คุณก็จะมีโชคลาภเพิ่มพูน และจะได้รับความสุขกับมิตรและบริวาร สำหรับคนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนด้วยเลขแปด ใครที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนด้วยเลขแปด เลขนี้ก็ถือว่าคุณเป็นคนที่มีความโดดเด่นในแวดวงสังคม เพราะคุณเป็นคนที่มีไหวพริบฉลาดในการเจรจา โดยส่วนตัวแล้วคุณเป็นคนที่ชอบเทคโนโลยีชอบความทันสมัย จนบางครั้งอาจจะหลงไปในสิ่งเหล่านี้จนเกินเหตุ ดังนั้นคุณควรจะฝึกตนเองห้ามใจไว้บ้าง อย่าไปหลงอะไรจนเกินไป คุณควรจะยึดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่พึ่ง จึงจะประสบความสุข เพราะเลขนี้เป็นเลขแห่งความลุ่มหลงมัวเมา ขาดสติ ซึ่งคุณอาจจะถูกชักจูงไปได้ง่ายในทางที่ผิด คนที่มีเลขท้ายบัตรประชาชนเป็นเลขเก้า เลขนี้แสดงถึงอำนาจ ความยิ่งใหญ่ หากคุณเป็นผู้นำ คุณจะเป็นผู้นำที่จะเจริญก้าวหน้า ทำงานด้วยมันสมอง คุณอาจจะเป็นนักพูดหรือนักบรรยายที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่หน้าที่ที่เหมาะสมของคุณก็คือ อาจจะเป็นในเรื่องของการเผยแพร่ศาสนา จะมีผู้คนยกย่องสรรเสริญ และยังมีจิตสัมผัสเหนือคนธรรมดาทั่วไป ในบางครั้งสามารถรู้เห็นเหตุการณ์ได้ล่วงหน้าได้ ดังนั้นหากใครที่มีหมายเลขเก้าเป็นเลขสุดท้ายของบัตรประชาชน ก็จะเป็นผู้อยู่เหนือสวรรค์ลิขิต จะทำอะไรก็สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตนเองอยู่เสมอ